เดี๋ยวผมจะลงไปอาบน้ำกับน้องคนป่ากับน้องวัดด้วยนะ ไม่รู้ว่าน้องนันจะอาบหรือเปล่า
ผมตามน้อง
เพราะว่ามันผม
มาไปดิ
มันก็
นี่นี่เดี๋ยวตามผมให้
น้องคนป่านี่ดื้อจริงเดี๋ยวผมต้องจับอาบน้ำกันนะ
นี่นะสั่งนี้ นี่คือเหลือง
ตอนนี้ผมจะลงไปอาบน้ำกับ น้องคนป่าด้วยนะครับ ผมจะขออนุญาตใส่เสื้อนะ
มาพี่มา
นี่เลยคุณปา มานี่เลย
มานี่มานี่มานี่
ใจเย็นใจเย็น มาตัวดำเป็ดเลยเนี่ย เสียงดังเป็ดเลย ใช่
ก็สวัสดีพี่ๆป้าๆน้าอาทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องนันท้าพิสูจน์นะครับทุกคนก็วันนี้ผมก็จะกลับมาเยี่ยมน้องคนป่าอีกครั้งนะทุกคนก็วันนี้ผมก็ เห็นเออหลายๆคลิปที่ผมมาเยี่ยมน้องนะทุกคนผมก็ได้เอาของมาฝากนะทุกคนก็วันนี้ทุกคนผมก็ไม่ได้เอาอะไรมาฝากน้องนะทุกคนก็วันนี้ผมก็จะมาจับอาบอาบน้ำน้องนะทุกคนเห็นผมมาหลายคลิปทุกคน น้องก็มอมแมมากทุกคนเหมือนน้องไม่ได้อาบน้ำนะทุกคนก็วันนี้ผมก็จะมาอาบน้ำทุกคนผมก็ได้เตรียมสบู่มาแล้วนะทุกคนก็วันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับทุกคน
ก็สวัสดีครับชื่อวัดพารอนครับผม
ก็วันนี้เราไม่ได้มากันแค่สองคนนะครับได้พาพี่แฟงมาด้วยนะครับทุกคน
ก็สวัสดีด้วยนะครับทุกคนครับวันนี้เนี่ยจะพาน้องคนป่าเนี่ยอาบน้ำนะเพราะรู้สึกว่าน้องเนี่ยช่วงนี้เนี่ย จะมอมแมมเหลือเกินแล้วก็น้องเนี่ยชอบปีนไต่ต้นไม้นะกลัวว่าแบบจะมีเชื้อโรคในตัวเนี่ยเยอะมากๆวันนี้เราก็เลยเตรียมสบู่มานะแล้วก็จะ ให้น้องอาบน้ำแล้วก็น่าจะเอาสบู่เนี่ยไว้ให้น้องนะทุกคนถ้ายังไงเนี่ยตอนนี้มันก็เย็นพอสมควรละเดี๋ยวเราจะไปหาน้องคนป่าว่าเราจะเจอไหมช่วงเย็นเนี่ย
ไป
ไป
เนี่ยทุกคนผมก็จะพา เดินดูบรรยากาศช่วงเย็นๆของ
วันนี้เนี่ย
ในป่านะครับทุกคน
ผมมาเป็นมือกล้องให้กับ น้องวัดพาหล่อเลย เดี๋ยวเราจะไปหาน้องคนเอ้ย เสียงอะไรอ่ะ
เสียงคล้ายๆน้องเลยพี่
เพียงใครน้องคนป่าพี่
ทางไหนวะ
เสียงใกล้ๆน้องเลย น้องน้องมาขโมยผลไม้ชาวบ้านหรอวะ
ไม่รู้ น้องคนป่า ตอนนี้ก็ได้อยู่ใกล้ๆบ้าน ในไร่ชาวบ้านนะทุกคนตรงนี้ก็บ้านบ้านเจ้าของไร่นะทุกคน เฮ้ยทุกคนมึงผมเห็นน้องอยู่บนยอดสวนว่ะทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย นี่
อะไรดำๆนู่นวะ
น่าจะเป็นน้องคนป่าหรือเปล่า
น้องคุณป้าพี่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่น้องคุณป้าพี่
คนป่าเปล่า
ทุกคนเหมือนน้องอยู่บนยอดไม้นะทุกคนเหมือนน้องจะเข้ามาหา
อ้าวแล้วทำไมเราไม่เห็นวะ
เข้ามาไล่ชาวบ้านอีกแล้วนะทุกคน
เฮ้ยน้องคนป่า
ไม่รู้ว่าน้องขึ้นมาทำอะไรนะทุกคน
ไปทำอะไรบนนู้น ลงมา วันนี้พี่พาอาบน้ำเร็วๆลงมาโอ้ยอยู่ไกลจัง
ทุกคนน้องอยู่บนยอด
ลงมาเร็ว
บนบนบนยอดไม้
ไม้นะ
ลงมา อาบน้ำ มาเร็ว โหดูทุกคนดูดิเดี๋ยวผมให้ดูนะจากยอดไม้เนี่ย นี่นะ
เดี๋ยวทุกคนสูงมากทุกคน
ทุกคนให้ดูนะ
จากยอดไม้นะทุกคนดู
ว่ามันสูงขนาดไหนอ่ะ ไม่รู้ว่าน้องนี่ขึ้นยังไงนะ
ดูนะครับ
ลงมาน้องคุณป้า
โอ้อยู่สูงมากทุกคนอยู่ยอด
ลงมา
ทุกคนดูนะ
ไม้เลยนะ
โอ้โห เล่นซะเสียวไส้เลย น้องคนป่าลงมาเร็ว ไปทำอะไรบนนู้น ฮะ มารอพวกพี่เหรอ สูงเกิน ดูดิ ลงมาเร็ว
โอ้โห
ลงมาลงมา เดี๋ยวชาวบ้านก็จะทำอะไรเอาเร็ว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 
ลงมาลงมา
ตอนนี้ผมก็เมื่อยมือฮะ เพราะน้องอยู่สูงมากทุกคน
ป้าอยู่สูงมากเลยพี่
จริงไม่รู้ไปทำอะไรบนนู้น
ดูทุกคนดูยอดไม้ทุกคนดูความสูงนะทุกคน
ผมกลัวว่าชาวบ้านเนี่ยเขาจะคิดว่าน้องเนี่ยมาขโมยสวนผลไม้เขานะ
ผมกลัวน้องตกมากทุกคน
ลงมา อย่าไปยืนเล่นเดี๋ยวหล่น มาเร็ว เออ ไม่รู้พูดอะไรอ่ะให้น้องลงมาจากไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ลงมานี่ก่อนเร็ว
มาเร็วเร็วเร็ว โอ้โหโซนจริงๆไปอยู่บนยอดไม้นู้นได้ไงอ่ะ
ใช่ทุกคน ดีชาวบ้านไม่เจอนะพี่
ถ้าชาวบ้านเจอเขาหนังกระติกยิงนะมาอยู่แบบเนี้ย
ใช่ทุกคน ดีชาวบ้านไม่เจอนะต้นสนก็ของชาวบ้านนะทุกคนไม่รู้น้องคนป่ามาบินทำไมทุกคนโซนมากทุกคน
ไม่รู้มาเป็นทำอะไร เร็วๆลงมาหาพี่ ฮะ
ลงมาลงมา
ลงมาใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบลงช้าๆ โอ้โห ดื้อจริงๆเราเนี่ย เอาหัวติดอีกเอาเอาเอา
เอาเอา
ลงมาเร็ว เดี๋ยวที่ป้อน ที่ส่วนนี้อยากจะขำมาต้องคนป่าไม่รู้ขึ้นไปทำอะไรดูดิ
ใช่
ลงมา
ถูกขึ้นไปข้างบนนู้นนะพี่
ไม่รู้จะขึ้นไปทำไม
ก็สูงอ่ะ
อย่าโดดนะ
เฮ้ย
อย่าอย่าพี่ไม่กล้ารับนะ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าโดดอย่าโดด
อย่าอย่า
อย่าอย่า
อย่ามันสูง
อย่า
ทุกคนดูน้องคนป่าจะโดดดิจาก
โอ้
ดูทุกคน
พื้นเนี่ย
เดี๋ยว
น้องคนป่าจะโดดลงมาจากพื้นนะทุกคน
ผมเสียวจริงอย่าเหยียบดีๆนะเดี๋ยวกิ่งมันเล็กเดี๋ยวหักเฮ้ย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  น้องคนป่าดีๆดีๆพี่เป็นห่วง ลงมา
คอยลงมานะ
น้องวัดไปอุ้มดิ พี่เสี่ยวจริงๆเลย วันนี้ผมมาเป็นมือเกาะอย่าอย่ากระโดดลงมาเลย
อยาอยา
มันสูง
ค่อยลงมา
ค่อยๆลงมาเร็วเร็วเร็ว ค่อยๆนะไม่ต้องรีบ น้องวัดไปอุ้มปะ พี่กลัวเสี่ยวจริงๆ กลัวโดนลวดหนามเกี่ยวอีก
นวัดพาพาลงไปข้างห้วยเลยพาไปจับอาบน้ำเลยวันเนี้ย
เร็ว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  โอ้โห โอ้โหดู พี่เราที่
ดูทุกคนมีหนามด้วยนะทุกคน
นะ หนามไปเลยพี่เราทุ่ม
ไม่รู้น้อง
อยากเข้าอยากเข้าไปในไร่เขา
ไม่รู้น้องขึ้นมาในไร่ชาวบ้านทำไมนะทุกคนผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคน
พี่เราทุ่มเนี่ย มันจะตามไปด้วย
ไป
ไป
ไปทุกคน
ดูทุกคนดูน้อง
ตามไปตามไป ดูนี่โคตรไวเลย
โอ้ครับข้างล่างไปข้างล่าง
ดูโคตรไวเลย
ดูทุกคน
ผมบอกเลยว่าผมเสียให้จริงๆนะ ขึ้นไปทำอะไรบนยอดไม้นู่นน่ะ โอ้โหผมไม่ได้มาแค่สองวันเนี่ยน้องคนป่าแบบ วิ่งสดใสเลยนะ ขึ้นไปบินบนต้นสนอะสูงมาก มันตกแล้วแบบโอ้โหทุกคน ง่ายๆเลยนะครับ อาบน้ำเลยคนป่า
เฮ้ยน้องคนบ้านล้มพี่
ฮะ
น้องคนบ้านล้มพี่
เฮ้ยเฮ้ยน้องบ้านล้มเฮ้ยเป็นไรบ้าง
เป็นไรอ่ะ
นั่น
ไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เป็นลมเปล่า เป็นลมเปล่า
น้องคนบ้า
เฮ้ย
คุณป้า
น้องคนบ้า
เหมือนจะเป็นลมว่ะ
น้องคนบ้า
โดดเอา
น้องคนบ้า
อุ้มไปอุ้มไปน้องวัดอุ้มไป เหมือนจะเป็นลมเลย ทุกคนเหมือนน้องคนป่าจะเป็นลมนะหมดแรง
ใช่
ในการขึ้นต้นไม้
ไปพี่
เฮ้ยเหมือนน้องป้าหมดสติไป
อะไรนะ
เมื่อกี้น้องน้องจะจะวิ่งลงมาลื่นหัวฟ้าหรือเปล่าพี่
นี่เป็นร้อยหมดเลย
คุณป้า น้องคนป้า
ทุกคนเหมือนน้องจะวิ่งลงมาหัวฟาดกับต้นไม้หรือเปล่าทุกคน
คุณป้า น้อง
น้องคนบ้า
อ่ะ
เหมือนจะ ล้มหรือเปล่าวะหรือว่าหมดแรงที่ว่าน่าจะหมดแรง
น้องคนบ้า
ไม่ใช่พี่
น้องคนบ้า
น้องคนบ้า
อุ้มไปนี่อุ้มข้างซ้ายไปเลย
จุ่มน้ำหรือเปล่าพี่
อุ้มอุ้มป้าไป อุ้มไปวัดอุ้มไป อุ้มป้าไป ดูอาการน้อง ทุกคนเหมือนตอนนี้น้องคนป่าเนี่ย หมดสติเลยนะมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันจริงนะที่น้องวิ่งลงมาก็ น้องยังจะมีน้องเลย
ตอนนี้ต้องขออนุญาตพับเกงเกงขาก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเกงเกงมันจะเปียกเอานะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ ไม่รู้ว่าน้อง เป็นอะไรแล้วทุกคนเป็นต้นไม้หมดแรงหรือเปล่าหรือน้องวิ่งลงมาเมื่อกี้ หัวฟาดกับต้นไม้หรือเปล่าทุกคน
เฮ้ยกินน้ำไหม
เฮ้ยเฮ้ยฟื้นแล้วพี่
น้องคนป้า น้องคนป้า ไปทำอะไรบนนู้นน่ะ
เฮ้ย กินน้ำ
ยืนยัง
น้ำกัน
ยืนยืน
เริ่มฟื้นแล้วครับ
ผมน่ะลุงลังเลยอ่ะ เดี๋ยววันนี้พี่จะพามาอาบน้ำนะดีขึ้นยังดูอาการน้องก่อน
ใช่
ดีขึ้นยัง
เฮ้ยขึ้นมา
ดีขึ้นเปล่า
เป็นไงบ้างน้องคนป่าดีขึ้นเปล่า
ดีขึ้นแล้วน้องบอก
เฮ้ยดีขึ้นดีขึ้น
มึนมึนอยู่น้องมึนอยู่
เหมือน ผมนี้น่าจะ
หัวหัวไม่ได้อยากได้น้องวัด
อืม
ใช่ครับ
ช่วยน้องคนป่าหน่อยดิ เจ็บเบาๆดึงเบาๆน้องเจ็บ
เหมือนหัวนี้น่าจะมีแต่อยากย้ายนะตัว
วันนี้เนี่ยผมไม่ได้ถ่ายช่องผมนะผมมาเป็นตากล้องให้กับน้องวัดนะทุกคน
มามานี่นี่
ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องวัดด้วยนะครับแล้วก็น้อง
ไปบ้านน้ำไป
ผมแต่อยากย้ายนะ
เป็นกำลังใจนะ
ไปพาน้องอาบน้ำไป
วันนี้ผมจะพา
มาเดี๋ยวพวกเราแม่งจะอาบน้ำกับน้องคนป่านี่แหละ
จับ ผมจะจับน้องคนป่าออกนะ
สบู่อยู่ไหน
สบู่ สบู่อยู่นี่
เดี๋ยวเราจะอาบน้ำกับน้องคนป่า
เหมือนน้องได้ทำที่ไว้แล้วเพื่อนว่า
ใช่
นี่เป็นสบู่ฆ่าเชื้อนะ น้องนนท์เอามาฝากนะ มาฝากน้องวัดน้องนันแล้วก็มาฝากผมแล้วก็มาฝากน้องคนป่าด้วยนะทุกคนยังไงก็ต้องขอบคุณพี่บอยด้วยนะ
ครับ
กับน้องนนท์นะ
ก็ต้องขอบคุณพี่พลอยกับ
ขอบคุณนะ
น้องนนท์นะครับทุกคน
ที่จะ
ที่เอาสบู่มามาแจกให้น้องคนป่า
มอบให้เรา
ได้ใช้นะทุกคนเนี่ยทุกคน สบู่ครับ
นี่ โอเค
เนี่ยทุกคนเหมือนน้องจะมากั้น
อากินเลยเขาอีกเจ็บ
ทำนะทุกคน
งั้นเหรออ่ะ
ไปไหนน้องคนป่า
ครับ พอบอกเลย
ตรงนี้อ่าเดี๋ยวพี่อาบด้วย โอเค โอ้โหดูรอยแดงเต็มไปหมดเลยไปปีนต้นไม้สูงเนี่ย
ใช่
ใช่
วันนี้ก็มาพาน้องอันน้ำนะทุกคน
มา
ตามผมไปก่อนเลยเพื่อนวัด
ดู
อืม
นี่นี่เป็นยังไง เนาะ
เดี๋ยวผมจะลงอาบน้ำกับน้องคนป่ากับน้องวัดด้วยนะ
นี่
ไม่รู้ว่าน้องนันนี่จะอาบหรือเปล่า
ผมตามน้อง
เพราะว่ามันผมไม่ได้
มานี่เพื่อน
มันก็เยอะ
นี่นี่เดี๋ยวสาผมให้
น้องคนป่านี่ดื้อจริงเดี๋ยวผมต้องจับอาบน้ำกันนะ
เนี่ยสามนี้ นี่คือเหลือง
ตอนนี้ผมจะลงไปอาบน้ำกับ น้องคนป่าด้วยนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตถอดเสื้อนะ มาพี่เสื้อมา มานี่เลย มา มานี่เลย
มานี่มานี่มานี่
ใจเย็นใจเย็น มาหัวดังเป๊ะเลยเนี่ย แสงดังเป๊ะเลย ใช่ สาหัวด้วยทุกคน ชอบเปล่า
ครับ
ชอบเปล่า โอ้โหมีแต่ขี้ใครนะทุกคนขี้ใครไปเลยอ่ะ ใช่ นี่นี่โอเค มา มาอีกครั้งหนึ่ง ไปโอเค
ไปอาบน้ำเลย
เหมือนน้องจะเล่นละน้ำนี่แบบสะอาดขึ้นเยอะเลยนะทุกคน พอน้องได้อาบน้ำนี่เหมือน น้องจะสะอาดมากเลย
ไปอยู่บ้านพี่เปล่า ไปบ้านพี่เปล่าไปดิ อยู่บ้านพี่
นะ อืม อืม
อะไรอะไรสบู่เหรอของกินเหรออ๋อน้องหิวพี่น้องหิว
มา
วันนี้ไม่ได้เอาของมาเดี๋ยวรอวันหน้าได้เปล่า เหมือนน้องจะหิวนะทุกคน
สูบสบู่พี่หน่อย ใช่ต้องสูบสบู่ อ้าว นี่จับอย่างนี้ จับแล้วก็มือถูถู ใช่ถูอย่างนี้ใช่ ใช่แล้วถูกต้อง ถูหน้าอกด้วยถู ใช่อย่างนี้ แสบตามาก สะอาดไหม
อืม
โอเค
เนี่ยเอาเร็วนะ
ชอบเปล่า สะอาดไหมสะอาดเนี่ยสะอาด ใช่
อืม ไปกันเอง
สระได้นะสบู่เนี่ยสระหัวได้ ใช่สระหัวได้ใช่ สระได้นี่อ่ะ นี่ดู นี่นี่ดูนี่ สระได้ ใช่ ใช่ใช่สระสระลองดู ใช่ อ่ะ ไม่เอา เก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้ใช้
เก็บไว้ใช้ อืมอืมเก็บไว้ใช้ ใส่กระเป๋าโอเค ไม่ใช่ไม่ใช่
ตอนนี้ก็น้องก็จะอาบน้ำเสร็จแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็ เหมือนน้อง จะมีความสุขมากนะทุกคน ที่ได้มาเล่นน้ำนะครับ
เห็นป่ะครับสีดำป่ะ นี่นี่
เหมือนน้องจะเล่นน้ำเสร็จแล้วนะครับทุกคนตอนนี้
อืมยาย อ๋อทุกคนมีจริงด้วย
ไหน มีด้วยว่ามีปิงด้วยว่าเนี่ย ปิงตัวเล็ก ไม่ไรโอ้ปิงตัวเบ้อเร่อเลย ใช่ดีกว่าทุกคนทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูปิงนะเกาะขาน้องคนป่าตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
ใช่
นี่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  เห็นป่ะ ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ ใหญ่มาก ใช่ใช่ โอ้ใหญ่มากน้องวัดมีป่ะ น้องวัดเจอปิงเนี่ยน้องวัดก็มีปิง
เนี่ย เนี่ย
เนี่ยปิงเต็มเลยอ่ะ
เนี่ยปิงเนี่ย
เฮ้ยใส่เสื้อ หนาว
เชื่อเชื่อหนาว หืม
ทุกคนนี่นะครับทุกคนปิงนะครับ
ปิงเกาะหลังเหรอน้องวัด
ใช่
เนี่ย
อืม
จบ
นี่นะ
ตัวเบ้อเร่อเลยทุกคนดูปิง โห มันกัด พี่มีบัว จบ
ตอนนี้ก็น้องคนป่าก็ได้อาบน้ำเสร็จ เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน
สดชื่นไหมคนป่า
ฮะ
ชอบเปล่า ชอบไหม ขนมที่ให้ไปหมดยังอะ
ฮะ
ขนม
ฮะ
ขนมมาใช่หมดยัง อ๋ออยู่ที่บนนู่นนะ พ่อสบายดีไหม พ่อนะ ผมถามว่าพ่อสบายดีไหมน้องคนป่าบอกสบายดี
ทำไมนี่
สาแล้วไงเมื่อกี้สาแล้ว
สายแล้ว
น้องคนป่ามาอาบน้ำแบบนี้ทุกวันนะนี่เดี๋ยวลืมสบู่นี่สบู่เนี่ย นี่พี่พี่ใจดี นี่พี่บอยกับ
พี่นนท์
พี่นนท์ให้มา
พี่บอยกับพี่นนท์ให้
บาย
ใช่เอาไปเอาไป
ยะ
เดี๋ยวมาอาบช่วงเย็นนะแบบเนี้ยโอเคไหม
ยะ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพี่จะ มาหาน้องคนป่าอีก ถ้าของหมดของอะไรเงี้ย บอกพี่ได้เลยนะรู้เปล่า
ฮะ
ถ้าขนมข้าวสารหมดบอกพี่ได้เลยนะ
ฮะ
ช่วงนี้ก็ มีทั้งพี่ดูมีทั้งน้องนันใครต่อใครเอาของมาให้น้องคนป่านะมาฝากน้องคนป่ากันเยอะเลยนะช่วงนี้ กินข้าวอย่างเย็นเนี้ย
ฮะ
กินข้าวอย่างเย็นเนี้ย
ฮะ
เดี๋ยวก็ไปกินข้างบน
ฮะ
โอเค ทำกับข้าวเป็นแล้วใช่ป่ะที่สอนอะ
ฮะ ฮะ
โอเคโอเคอ๋อใช้น้ำจากในนี้
ฮะ
มากรอกในนี้
อ๋อ
ฮะ
ดีแล้วที่ไม่ต้องขโมยของคนอื่นเขานะ อย่าไปขโมยนะรู้เปล่า
ฮะ
เดี๋ยวนายพรานจะมาทำร้าย
ฮะ
โอเคไหมเพราะของพี่ก็ให้กัน เสื้อผ้ามีเปล่าเสื้อผ้ากางเกงขายาวเสื้อที่ให้ไปดู
กาวะ
ถอดทิ้งไว้แล้ว
ฮะ
อ๋ออยู่อยู่ในป่า
ฮะ
เดี๋ยวน้องคนป่าต้องไปแล้ว ดูดีๆว่าน้องยังมีปิงหรือเปล่า
ฮะ ฮะ
มีไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีพี่ ไม่มีเอาไปเก็บเก็บไว้ใช้
มาดูสิค่ะลุง
ฮะ
ไปแล้วเหรอ เอาน้ำป่ะ
เอาน้ำไหม
ฮะ
น้ำไหม
เอาน้ำไปกินเปล่า
ฮะ
ไม่เอา
เอาไม่เอา
ฮะ
เดินไปส่งน้องก่อนใช่ป่ะ
เดินไปส่งไป
ฮะ
เดินไปส่งไหม ไม่ต้อง โอเค
ฮะ
งั้นก็ ลากันตรงนี้นะเดี๋ยวพี่มีโอกาสพี่มาอีกนะ
ฮะ ฮะ
อย่าไปขโมยของใครรู้ไหม
ฮะ
โอเคจะได้ไม่ถูกทำร้ายรู้เปล่า เดี๋ยวจะเอาขนมมาให้อีกนะ เป็นเด็กดีนะรู้เปล่าน้องคนป่า
ฮะ
ไปนอนบ้านพี่หรือเปล่าล่ะ
ฮะ
ไปนอนบ้านพี่ไหมบ้านบ้านไปเปล่า
มามา
ทำไมอ่ะ
มา
อ๋อไฟมันเข้าตา
อ่า
น้องคนป่าไม่ชอบนะไฟเข้าตา
มามา
โอเค
มา
โอเค bye bye เดี๋ยว
มา เอา
บ๊ายบาย
เจอกัน
บาย
โอเคโอเคโอเคน้องจำได้นะ
เออเออ
ไปละ ได้สบู่ก้อนหนึ่งยังไงก็ สบู่ก็ต้องขอบคุณพี่บอยกับน้องนนท์ด้วยนะครับ
ก็ทุกคนครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ
กลับละ ยังไงทุกคนครับ
ทุกคน ก็
เรียบร้อย
สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ทุกคน
กลับแล้ว
ก็ได้มาพาน้องอาบน้ำทุกคน ก็ใครชอบก็อย่าลืมติดตามนะครับ ก็
มองไปเนี่ย
สวัสดีครับทุกคนเจอกันใหม่ครับ